กูจะพาพวกมึงมาดู business model ใหม่เว้ย คือสิ่งที่พวกเราทำเนี่ยแม่งไม่มีที่อะไรยากเลยเว้ยคือเรา develop ให้แม่งติดใช่ป่ะ พอแม่งติดปุ๊บเราก็หา brand am หา iconic ให้กับสำนัก เสร็จปุ๊บเราก็ปล่อยแม่ง run ไป to the moon ดีกว่า คือพวกเราเนี่ยจะเข้ามา develop สำนักอาจารย์กัน flow ของเงินที่ไหลเข้ามาเนี่ยแม่งเป็นพันล้านเว้ย แล้วแม่งก็ไม่มีใครออกมา audit หรอกว่าสำนักเราเนี่ยแม่ง make money กันยังไงคือเรา develop ให้แม่งติดใช่ป่ะ พอแม่งติดปุ๊บเราก็หา brand am หา iconic ให้กับสำนัก success
พอ success เสร็จแล้วมันเป็นไงวะ
Success เราไปตากด้วยสัตว์ พูดอะไรเนี่ยไทยคำอังกฤษคำเนี่ยพูดอะไรมันรู้เรื่องสิวะกูจะคุยด้วยได้
เฮ้ยไอวินว่าแต่ภาษาที่เองได้มันมีภาษาอะไรบ้างวะ
จีน เกาหลี อังกฤษ แล้วก็ไทยญี่ปุ่นดินแดง
ไปทำอะไรที่ไทยญี่ปุ่นดินแดง
กูไปเรียนญี่ปุ่นดิวะ
ภาษาญี่ปุ่นได้เหรอ
สบาย
ไม่เอาอ่ะ
โดเรมอน
เฮ้ย ผู้ชาย
โนบิตะ
ผู้หญิง
ชิซุกะ
ใครชนะ
ได้เป็นไจแอนท์
เล่นเป็นใครนะ
เดีย
กูมองไงก็ต้องเตะ
วันอาทิตย์นี้ 3 ทุ่ม 15 ที่ก็มาดิครับเท่านั้น
อาจารย์เนี่ยใจดีมากเลยทั้งใจดีทั้งดูหล่อดูเท่ถ้าสมมติว่า หนูได้เป็นแฟนอาจารย์สักคนเนี่ย ก็คงจะดีมากเลยนะคะ
อาจารย์รักหนูเดียนะ